มาดูในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับในห่วงช่วงเดือนนี้ดูซิ สิ่งที่ไพ่เตือนนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ การที่คุณเองจัดการเรื่องต่างด้วยตัวคุณเองมากเกินไปนะบางอย่างไม่อยากจะบอกใครไม่อยากจะพูดขอความช่วยเหลือจากใครเนี่ยบางทีมันอาจจะตัดสิทธิ์บางอย่างที่คุณอาจจะสำเร็จก็ได้หรือได้รับโอกาสบางอย่างก็ได้หากคุณพูดกับใครสักคนหรือพูดกับผู้หลักผู้ใหญ่กับใครสักคนเนี่ยโอกาสที่คุณพลาดไปมันอาจจะได้ขึ้นมาก็ได้นะครับความสำเร็จมันอาจจะใกล้แค่เอื้อมแต่คุณมองข้ามมันไปนะต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องอสรพิษเป็นความกลัวนะเป็นความกังวลว่าใครจะมาโกงคุณใครจะมาทำร้ายคุณมันเป็นความคิดไปเองเป็นความคิดมากของคุณในห้วงช่วงนี้มันเป็นอุปสรรคทางใจของตัวคุณเองต้องระวังให้ดีนะครับไพ่สิทธิกริยาขึ้นไปในเรื่องของพระพุทธหมายถึงการเจรจาคำพูดต่างๆนะอย่าปิดเงียบใช่ไหมอย่าปิดเงียบแล้วก็อย่าปิดกั้นตัวเองไม่งั้นเนี่ยในเรื่องของความสำเร็จมันก็จะหมดไปถ้าคุณไม่พูดไม่บอกไม่เจรจานะธุรกิจก็จะไม่เกิดนะครับเรื่องความสำเร็จมันก็จะไม่มีดังนั้นสิ่งต่างๆเนี่ยมันอยู่ที่ตัวคุณที่ต้องเดินก้าวหน้าไปต่อและก็มุ่งมั่นตั้งใจนะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของพระพฤหัสบดีเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับครูบาอาจารย์นะห้องช่วงนี้ก็สามารถจะไปขอพรนะครับท้าวเวสสุวรรณนะเพื่อหนุนนำให้คุณเนี่ยเกิดความสำเร็จมากยิ่งขึ้นในเรื่องของความปังในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานหรือเรื่องใดก็ตามก็ย่อมสำเร็จได้ด้วยเช่นกันนะครับ ให้บุญญาภินิหารนะครับขึ้นเป็นในเรื่องของการเสริมดวงโดยการที่เราทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลแล้วก็ถวายอัฐบริขารกับพระบทใหม่เป็นพระไตรจีวรเป็นบาตรนะเป็นข้าวของเครื่องใช้นะให้กับพระภิกษุสงฆ์ที่บวชใหม่เนี่ยได้อำนวยความสะดวกในการปฏิบัติธรรมนะครับในการถือศีลของท่านและบุญเหล่านี้จะส่งถึงทำให้คุณเนี่ยเกิดความสำเร็จในทุกๆด้านได้ด้วยเช่นกันและเมื่อคุณทำบุญแล้วก็ให้คุณอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาเพื่อที่จะไม่ให้เกิดอุปสรรคในชีวิตไม่ให้เกิดอุปสรรคในการดำเนินชีวิตของตัวคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานเรื่องของเงินก็จะ ราบรื่นราบเรียบมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับในเรื่องของคนโสดเดี๋ยวซิ อย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของความตายการที่ยอมรับความเป็นจริงแก่สิ่งที่มันแปรเปลี่ยนในอดีตนะครับมันจะแปรเปลี่ยนในทิศทางที่ดีในปัจจุบันแล้วนะดังนั้นปิดจิตใจตัวคุณเนี่ยก็อย่าติดในเรื่องของความสูญเสียในเรื่องของจิตใจตัวเองในเรื่องอดีตปรับจิตใจตัวคุณให้ดีความรักที่ดีๆเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นกับตัวคุณได้ต้องมีความเชื่อมั่นนะครับไพ่ขึ้นเป็นท้าวเวสสุวรรณนะให้คุณไปขอพรกับองค์ท้าวเวสสุวรรณเพื่อเสริมในเรื่องของความรักให้มีความสำเร็จมีความมั่นคงทางจิตใจมีความกล้ามากยิ่งขึ้นนะครับ ไพ่สิทธิริยาขึ้นเป็นในเรื่องพระแม่ทุรคานะครับคุณสามารถจะขอพรทั้งพระแม่ทุรคาพระแม่อุมาพระแม่กาลีนะสามารถขอได้เพื่อจะหนุนนำให้คุณมีพลังอำนาจมีความกล้ามากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็สามารถพบรักที่ถูกใจคุณมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับยิ่งเดือนตุลาเนี่ยวัดแขกสีลมเนี่ยก็มีงานแห่พระแม่กันเนาะเราก็สามารถที่จะไปขอพรในวันนั้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ ไพ่ขึ้นต่อมานะครับแมงซิวหูห้าตาเราสามารถจะไปขอพรแมงซิวห้าตาอีกหนึ่งองค์ได้นะครับขอพรท่านให้มีความโชคดีโชคดีได้พบเจอคนดีๆพบเจอคนรักก็พบเจอสิ่งดีๆเข้ามาชีวิตมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในเดือนนี้ก็อาจจะขอได้ทั้ง3องค์เลยนะพระแม่ทุรคาพระเวสสุวรรณแล้วก็แมงซิวหูห้าตาเพื่อจะหนุนนำให้ชีวิตความรักคุณดียิ่งขึ้นนะครับ ไพ่บุญญาปฏิหารขึ้นในเรื่องของการเสริมโดยการทำบุญกับเจ้าที่เจ้าทางนะครับอาจจะไปทำบุญตามวัดตามวาอารามต่างๆนะครับแล้วก็อุทิศบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางเจ้ากรรมนายเวรของตัวคุณให้เสริมในเรื่องของความรักที่ดียิ่งขึ้นนะครับรวมไปถึงการถวายเครื่องหอมเนี่ยอาจจะไปถวายให้พระแม่ก็ได้เป็นกำยานก็ได้นะหรือธูปหอมก็ได้หรือดอกไม้หอมๆก็ได้เพื่อจะให้เทพเทวาเนี่ยท่านมีความเมตตาเราเพิ่มขึ้นนะเสริมพลังงานความสดสวยงามเจอคนหน้าตาดีๆเจอคนถูกใจมากยิ่งขึ้นนะครับก็จะเป็นการเสริมดวงทำให้ในเรื่องของความรักคุณดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับดังนั้นเนี่ยดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับเราจะมูอย่างไรบ้างให้ความรักดีขึ้นเนี่ยดูซิ อย่างแรกนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของความสนุกสนานนะการที่ทำจิตใจให้รื่นเริงทำจิตใจให้มีความสุขฟังเพลงดูหนังทำอะไรก็ตามให้รู้สึกดีรู้สึกมีความสุขเนี่ยมันทำให้มันดึงดูดความรักได้ดียิ่งขึ้นนะพลังงานจักรวาลก็จะส่งคนดีๆนะเข้าหาตัวคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นครอบครัวนะครับการที่คุณเอง มองครอบครัวตัวเองเป็นแบบอย่างหรือมองความรักที่คุณต้องการเนี่ยเป็นแบบอย่างอยากได้มีความรักแบบไหนนะครับก็ปรารถนานะส่งพลังงานดีๆเนี่ย ปรารถนาในใจไปถึงพลังงานจักรวาลไปถึงพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะเป็นสิ่งที่มันดึงดูดความรักดีๆเข้าหาตัวคุณมากยิ่งขึ้นแล้วก็เป็นการทำให้คุณปรับใจให้ตัวเองเนี่ยให้อภัยตัวเองแล้วก็เปิดใจให้ความรักอื่นๆเนี่ยเข้าหาตัวคุณได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ไพ่เศรษฐีกริยาขึ้นเป็นในเรื่องของเศรษฐีนวโกฏนะครับในเรื่องของการ รับพลังงานนะแล้วก็รับสิ่งดีๆเนี่ยที่เกิดขึ้นในจิตใจของตัวคุณเมื่อจิตใจตัวคุณคิดดีนะเมื่อจิตใจคุณผ่อนคลายเรื่องของการเดินได้ ประตูใจนะประตูความรักก็จะเปิดมากยิ่งขึ้นนะครับไพ่ขึ้นเป็นปีมะโรงนะครับเป็นพลังงานของการที่มันต้องมีความตั้งมั่นนะครับมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะแล้วก็สามารถที่จะไปขอพรเกี่ยวกับพญานาคได้เพื่อหนุนนำให้ความรักคู่ที่แท้จริงคู่ที่จริงใจคู่ที่ทำให้คุณสมหวังก็จะบังเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ ไพ่บุญญาปฏิหารขึ้นไปในเรื่องของการเสริมดวงโดยการทำบุญกับคนพิการนะครับเพื่อหนุนนำให้ความรักสมบูรณ์แบบมากขึ้นรวมไปถึงการทำบุญถวายพระไตรจีวรนะครับเพื่อเสริมในเรื่องของชีวิตเสริมในเรื่องของการขจัดอุปสรรคปัญหาต่างๆที่มีโอกาสที่เกิดขึ้นในจิตใจของตัวคุณในการดำเนินชีวิตเกี่ยวกับความรักของคุณให้ดียิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงใจได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ เรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับในเรื่องของความรัก อย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของความผูกมัดนะครับตอนนี้อย่าเพิ่งไปผูกมัดกับอะไรเยอะแยะมากมายกับความรักกับความเป็นไปนะต้องปล่อยอิสระกันบ้างเพื่อที่จะมันเหมือนเป็นความเบาใจอะมันเป็นความที่ไม่ต้องคาดหวังกับอะไรเยอะแต่เราสร้างความสุขให้มันเกิดขึ้นในทุกๆวันที่เราคุยกันเราเจอกันนะทุกอย่างถ้ามันเป็นโมเมนต์แบบเนี้ยความชัดเจนอะไรต่างๆมันจะค่อยๆชัดเจนไปเองโดยที่คุณเองไม่ต้องไปบีบบังคับอะไรเลยนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ขึ้นเป็นเรื่องของพลังงานของการที่มันต้องคิดถึงอนาคตเยอะๆว่าวันหนึ่งถ้าแต่งงานกันวันหนึ่งถ้าอยู่ร่วมกันไป10ปี20ปีไปจนแก่เฒ่านะคุณจะมีความสุขในรูปแบบไหนนะแล้วคุณจะพอใจในสิ่งที่มันเป็นข้อเสียกันอย่างไรนะเป็นการค่อยๆเรียนรู้นะครับแล้วก็ทำให้มันเหมือนแบบอยู่ในทุกๆวันแล้วมันมีความสุขได้แล้วก็สามารถก้าวข้ามในทุกๆอย่างที่เป็นความทุกข์ได้นะมันเป็นสิ่งที่ต้องปรับทำความเข้าใจแล้วก็มันจะทำให้ความรักมันยืนยาวได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระแม่ทุรคานะครับการชำระล้างการปัดเป่าเรื่องที่มันทุกข์ใจไม่สบายใจนะครับแล้วสิ่งต่างๆต้องมีความใจเย็นนะอย่าใจร้อนจนเกินไปเขาขึ้นเป็นพระแม่ทุรคานะหมายถึงการชำระล้างสิ่งที่มันเป็นอคติสิ่งที่มันเป็นความใจร้อนของตัวคุณนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นพระอัคนี <laughs> โอ้โหมาตรงข้ามเลยนะ ไพ่ขึ้นพระอัคนีหมายถึงไฟมันถึงความใจร้อนนี่แหละนะแล้วก็เป็นไฟที่เราต้องแปรเปลี่ยนให้เป็นไฟที่มันเป็นความสุขไฟที่เป็นอุ่นๆนะอบอุ่นหัวใจสร้างความสุขให้เกิดขึ้นในจิตใจของตัวเขานะครับแล้วก็มีความใส่ใจนะซึ่งกันและกันความกล้าจะพูดนะกล้าที่จะ บอกในสิ่งที่เป็นนะครับกล้าที่จะเปิดใจในเรื่องต่างๆที่มันเหมาะมันควรนะครับ ไพ่บุญญาภินิหารขึ้นในเรื่องของการที่ ถวายผลไม้อาจจะไปใส่บาตรก็ได้หรือถวายองค์เทพเทพเทวาก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพระแม่อุมานะพระแม่กาลีพระแม่ทุรคาก็จะหนุนนำนะในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยให้มีความสำเร็จความปังมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ไปขึ้นเป็นกรวดน้ำให้เราไปทำบุญวัดวาอารามต่างๆ3วัด7วัด9วัดนะครับก็ควรจะไปทำในช่วงนี้นะไม่เกินเดือนนี้เลยเพื่อจะให้เกิดความสมหวังเกิดความปังมากขึ้นนะครับพอทำแล้วเนี่ยให้เรากรวดน้ำนะครับให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้ากิจตาของตัวคุณเทพเทวาที่ปกปักรักษาเพื่อจะหนุนนำนะชีวิตของตัวคุณที่ดีขึ้นรวมไปถึงเรื่องของความรักได้ด้วยเช่นกันนะครับหากคุณชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับใครที่กดแล้วก็ขอให้ความรักสมหวังปังๆกันทุกคนนะครับดวงใจได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับในเรื่องของความรักในช่วงนี้ อย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นพระแม่กาลีนะครับก็ มีความเป็นไปได้ที่คุณต้อง ไปขอนะไปอธิษฐานนะครับขอพรกับพระแม่กาลีนะเพื่อที่จะให้ท่าน ให้พรแล้วก็ให้ละอัตตาตัวตนของตัวคุณนะครับแล้วก็ส่งพลังงานดีๆให้กับตัวคุณมากยิ่งขึ้นนะครับ สามารถจะไปไหว้ทั้งพระแม่ธรณีพระแม่ทุรคาพระแม่อุมาได้หมดเลยนะครับหรือในช่วงเดือนนี้เดือนตุลาเนาะเราสามารถไปไหว้ที่วัดแขกได้นะช่วงนี้เป็นช่วงงานพอดีนะก็สามารถจะไปขอพรท่านเพื่อจะหนุนนำให้ชีวิตดีขึ้นในเรื่องของความรักนะไปขอทั้งคู่เลยไปด้วยกันทั้งคู่เลยก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของการเนี่ยมันต้องตกลงนะมันต้องตั้งเงื่อนไขบางอย่างร่วมกันเพื่อจะไม่ให้เกิดปัญหาหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นนะครับเป็นการที่ต้องคุยกันต่อหน้านะแล้วก็มีอะไรก็คุยกันตรงๆเพื่อที่จะหาทางออกมากกว่านะเพื่อที่จะให้มันเกิดความสุขของเราทั้งคู่มากกว่าดูซิไพ่สิทธิอริยะขึ้นเป็นในเรื่องของสยามพระสยามเทวาธิราชก็สามารถที่จะไปขอพรกับท่านได้นะครับหรือว่าสิ่งที่คุณสร้างการปักหลักปักฐานเรื่องความรักการสร้างความตั้งมั่นสร้างความเชื่อมั่นสร้างความมั่นใจให้เกิดในคู่เนี่ยเกิดจากการพูดคุยเกิดจากการที่คุณเองต้องเชื่อใจกันและกันนะทำให้ความรักมันยืนยงได้มากยิ่งขึ้นแล้วก็ต้องลดอัตราตัวตนของตัวเองเนี่ยลงไปบ้างนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นฌาปนกิจเนี่ยเป็นเรื่องของการที่มันก็ต้อง คิดในส่วนที่มันคนเราอะมันก็ มีอะไรที่มันผ่านพ้นมาแล้วนะในบางอย่างก็ผ่านพ้นมาแล้วในเรื่องของความรู้สึกต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็มีความสุขในปัจจุบันดีกว่าเราไม่รู้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างในอนาคตนะครับแต่เราจงทำสิ่งที่ดีเนี่ยที่เกิดขึ้นในปัจจุบันดีกว่านะครับเพราะในวันใดวันหนึ่งอะเราไม่รู้หรอกว่าอะไรเกิดขึ้นนะไพ่ก็ว่าให้ปลงกับสิ่งที่มันผ่านมา ปัจจุบันเป็นสิ่งที่เราทำให้เกิดคุณค่าของเราทั้งคู่จะดีกว่าเพราะบางสิ่งบางอย่างเราทะเลาะไปมันก็เหนื่อยเปล่าสุดท้ายมันก็ทุกข์ทั้งคู่เรามีความสุขในปัจจุบันจะดีที่สุดแล้วนะครับ ไพ่บุญญาภินิหารขึ้นในเรื่องของการ เสริมดวงโดยการซึงศีลห้านะครับแล้วก็ร่วมบุญกับการบูรณะวัดที่ชำรุดนะเพื่อหนุนนำให้เกิดในเรื่องของการขจัดอุปสรรคปัญหาในเรื่องความรักได้ดียิ่งขึ้นรวมถึงการเรื่องของการถือศีลห้าเนี่ยเป็นการหนุนนำนะให้จิตใจแล้วก็อารมณ์ของตัวคุณมีสติมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ความรักมันยืนยาวมากขึ้นยิ่งขึ้นกว่าเดิมได้ด้วยเช่นกันนะครับหากคุณชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับใครที่กดแล้วก็ขอให้ความรักสมหวังปังๆกันทุกคนนะครับดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับหรือว่าจะมูอย่างไรบ้างให้มีความสำเร็จความปังมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับสามารถขอพรกับเจ้าแม่กวนอิมได้นะเพื่อหนุนนำให้เกิดความสำเร็จมีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตากับตัวคุณมากยิ่งขึ้นนะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของความกลัวความหลอกหลอนนะความทุกข์ในอดีตในความรู้สึกแย่ความรู้สึกกลัวต่างๆนะครับต้อง ปัดเป่าทิ้งไปหรือขอพรพระแม่กวนอิมก็ได้นะครับเพื่อที่จะหนุนนำให้ใจตัวคุณนะไม่คิดฟุ้งซ่านนะครับมีสมาธิมากยิ่งขึ้นมีสติมากยิ่งขึ้นในการใช้ชีวิตในการหางานนะครับไพ่สิทธิกริยาขึ้นในเรื่องของจี้กงนะครับการ เหมือนใช้ชีวิตสบายๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะอะไรมากนะครับอาการที่ไม่คิดอะไรเยอะอะไรมากเนี่ยเหมือนเป็นการสร้างแรงผลักดันที่ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะกับสิ่งที่มันผ่านมาในอดีตและอยู่กับปัจจุบันนะครับและสร้างปัจจุบันที่ดีเพื่อจะมีอนาคตที่ดีได้ด้วยเช่นกันนะไพ่ขึ้นเป็นพญานาคคู่นะเราสามารถขอพรนะครับกับองค์พญานาคได้นะเพื่อจะหนุนนำให้คุณเกิดความสำเร็จมากยิ่งขึ้นในเรื่องของ งานต่างๆนะครับในเรื่องของการที่จะไปหางาน หนแห่งไหนเนี่ยก็เกิดความสำเร็จได้ด้วยนะครับ ไพ่บุญญาปาฏิหาริย์ขึ้นในเรื่องของการเสริมดวงโดยการทำบุญนะครับที่เกี่ยวกับน้ำนะครับอาจจะเป็นการถวายปัจจัย ค่าน้ำให้กับวัดวาอารามก็ได้นะครับหรือถวายน้ำปานะให้กับพระภิกษุสงฆ์ก็ได้เพื่อหนุนนำให้ชีวิตคุณมีความราบรื่นมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะรวมไปถึงการทำบุญสร้างพระนะครับก็จะทำให้มีการก่อร่างสร้างตัวทำให้คุณก่อร่างสร้างตัวได้มากยิ่งขึ้นมีความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานได้มากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยดวงที่ได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ ไพ่จะเตือนอะไรบ้างแล้วเราจะมูอย่างไรได้บ้างในเรื่องของการงานในช่วงนี้นะครับ อย่างแรกไพ่ขึ้นในเรื่องของการปรับสมดุลในเรื่องงานให้มีความลงตัวมากขึ้นนะเรื่องต่างๆให้คุณค่อยๆจัดการค่อยๆทำและมันจะค่อยๆราบรื่นมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการทำงานนะครับไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของความละเลยนะเรื่องของหิ้งพระที่บ้านนะเรื่องของการบูชานะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านนะก็ทำให้ดีนะครับในเรื่องของการปัดกวาดเช็ดถูให้ดีนะครับการที่เราอาจจะสวดมนต์เสริมพลังงานในบ้านให้ดีไพ่ขึ้นเป็นความละเลยแล้วขึ้นเป็นหิ้งพระมาดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณปล่อยเอาไว้ให้ฝุ่นเกาะปล่อยเอาไว้ให้มี ไม่ได้ดูแลรักษาเนี่ยก็จะทำให้เกิดผลร้ายผลเสียกับคนในบ้านได้นะรวมไปถึงเรื่องของการทำอะไรมันก็ติดๆขัดๆนะก็ทำให้ดีดีกว่าเมื่อเรามีหิ้งพระที่บ้านแล้วนะครับเราดูแลดีแล้วเนี่ยเราต้องดูแลให้มันดียิ่งขึ้นต่อไปนะครับ ไพ่สิทธิกริยาขึ้นเป็นเรื่องของพรานบุญนะครับถ้าหากใครเป็นสายเกี่ยวกับพรานบุญนะเป็นทางใต้เนี่ยหรือโนราเนี่ยก็ไปไหว้ครูนะครับหรือถ้าหากเราไม่เป็นสายนั้นก็เป็นในเรื่องของพ่อแกะฤาษีนะครับเป็นเรื่องของครูบาอาจารย์ที่ปกปักรักษานะก็ให้เราไปไหว้ครูให้เราไปอธิษฐานจิตอธิษฐานใจขอพรกับครูบาอาจารย์เพื่อหนุนนำในเรื่องของความสำเร็จที่เข้ามาในชีวิตของตัวคุณมากยิ่งขึ้นนะครับรวมไปถึงไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของพระแม่โพธิ์ศพนะครับการที่เราจะประสบความสำเร็จอยู่ที่ความตั้งใจอยู่ที่ความมุ่งมั่นนะครับทุกอย่างมันย่อมสำเร็จได้ด้วยใจของตัวคุณเองนะครับไพ่บุญญาปาฏิหาริย์ขึ้นเป็นเรื่องของการเสริมดวงในการไหว้พระสวดมนต์ที่บ้านนะรวมไปถึงเนี่ยเราทำหิ้งพระที่บ้านแล้วก็ไหว้พระสวดมนต์หน่อยเพื่อหนุนนำให้พลังงานในบ้านของตัวคุณดียิ่งขึ้นนะครับและจิตใจตัวคุณเนี่ยก็ดียิ่งขึ้นมีสติในการจัดการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ดีขึ้นกว่าเดิมรวมไปถึงการถวายสังฆทานนะกับพระภิกษุสงฆ์นะครับก็จะทำให้สิ่งที่ปรารถนาสิ่งที่ทำก็จะหนุนนำให้ชีวิตของคุณดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับดังนั้นเนี่ยดวงที่ได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างแล้วเราควรจะมูอย่างไรบ้างในเรื่องของธุรกิจในห่วงช่วงนี้นะครับ ในเรื่องของธุรกิจนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการกำจัดอุปสรรคปัญหาซึ่งอุปสรรคปัญหามันตรงตำแหน่งในเรื่องของการที่จะแบกภาระเอาไว้เพียงผู้เดียวนะครับแล้วก็การที่จะแบกอะไรเยอะจนเกินไปโดยที่คุณไม่ได้บริหารจัดการให้ใครเลยนะคุณคิดว่าคนรอบข้างมันก็อาจจะช่วยอะไรเหลือคุณมากไม่ค่อยได้แต่จริงๆแล้วคุณอาจจะมองข้ามใครบางคนที่สามารถช่วยเหลือตัวคุณได้จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นคนรอบข้างนะครับเป็นลูกน้องของคุณบางคนก็สามารถช่วยคุณได้นะอย่าแบกความรู้สึกหนักในเรื่องของงานเอาไว้เพียงผู้เดียวจะดีกว่านะจะได้จัดการบริหารในเรื่องของธุรกิจได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับต่อมาไพ่ขึ้นความปังนะครับในเรื่องของความโดดเด่นในเรื่องของความที่มันจะได้รับโอกาสต่างๆนะที่มันเข้ามาดังนั้นคุณต้องจัดสรรปันส่วนนะครับในเรื่องของธุรกิจให้มันสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะครับไพ่สิทธิกริยะขึ้นเป็นในเรื่องของการมองโลกในแง่ดีขึ้นเป็นปีกุลเนี่ยคือการมองโลกที่มันไปทิศทางที่ดีอะไรก็เป็นไปได้นะครับสร้างขวัญและพลังใจตัวเองให้มากๆเพื่อจะสร้างพลังงานที่ดีและพลังงานจากความมาขึ้นเป็นรูปหมูเหมือนกันเลยนะต้องคิดดีๆนะมันจะเสริมทรัพย์เห็นไหมยิ่งคุณคิดมองโลกในแง่ดีทรัพย์หรือเงินทองเงินตราความสมหวังความก้าวหน้าความปังในเรื่องธุรกิจก็จะมีมามากยิ่งขึ้นนะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของบายศรีสู่ขวัญการเสริมสร้างพลังใจให้เกิดขึ้นในจิตใจตัวเองและสร้างขวัญและพลังใจให้กับลูกน้องให้กับคนในบริษัทของตัวคุณให้มีขวัญและพลังใจเพื่อจะสร้างความร่วมแรงร่วมใจและก็ไปร่วมทางร่วมให้เกิดความสำเร็จเกิดความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นก็จะช่วยทำให้ธุรกิจปังยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องการเสริมดวงโดยการที่จะไปปล่อยนกนะเพื่อหนุนนำให้เกิดความเป็นอิสระในเรื่องของความสุขความสมหวังมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงการขอพรกับพระอรหันต์ในบ้านคือพ่อแม่ของเรานี่แหละนะขอพรกับท่านเพื่อจะให้ธุรกิจของตัวคุณมีความสำเร็จมีความปังมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของการเงินนะครับอย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของความปริบาทนะสิ่งที่ไพ่อยากจะเตือนนะอยากจะบอกมันคือการที่ต้องใช้ใจในการทำทุกสรรพสิ่งในการแก้ไขต่างๆมีสติเข้าไว้นะทุกอย่างจะปริบาททุกอย่างจะสำเร็จได้ด้วยสิ่งที่คุณตั้งใจหรือมั่นใจนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นความกังวลตัวคุณที่มีโอกาสคิดว่ามันกลัวเงินจะหายไปคนนั้นคนนี้มันไม่ค่อยไว้ใจใครนะครับแต่จริงๆแล้วบางคนที่เขาจะช่วยเหลือคุณมันก็มีดังนั้นอย่าคิดเยอะคิดมากจนเกินไปกับการที่ จะมีคนมาช่วยเหลือนะไม่มีใครที่จะมาหักหลังคุณทั้งหมดทุกคนหรอกแต่ทุกอย่างเราก็ตั้งสติเอาไว้ค่อยๆดูค่อยเป็นเอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งตัดสินในทุกๆคนก็แล้วกันนะครับไพ่สิทธิกริยาขึ้นเป็นเรื่องของพระหลักเมืองนะครับเราสามารถจะไปขอพรเพื่อจะมีหลักใจมีหลักใจมีความสำเร็จในเรื่องของความปังการเงินมากยิ่งขึ้นจากการที่จะไปขอพรกับศาลหลักเมืองนะครับเป็นประจำจังหวัดก็ได้นะครับที่กรุงเทพมหานครก็ได้หรือคุณ อาศัยอยู่จังหวัดไหนก็สามารถไปขอพรได้ด้วยเช่นกันนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นนางกวักนะคุณทำธุรกิจที่เกี่ยวกับการค้าขายถ้าคุณทำงานที่เกี่ยวกับการซื้อมาขายไปต่างๆหรือการทำเกี่ยวกับการส่งออกบริษัทไหนก็ตามนะครับลองที่จะขอพรนะครับกับนางกวักหรือมีนางกวักมานำมาบูชานะครับที่ร้านของคุณธุรกิจของตัวคุณก็จะช่วยในเรื่องของความปังที่เสริมมากเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ ไพ่บุญญาภินิหารขึ้นในเรื่องของการเสริมดวงนะครับด้วยการทำบุญกับคนยากไร้นะครับแล้วก็ใส่บาตรกับพระบวชใหม่เพื่อหนุนนำให้เงินดีขึ้นให้เกิดความปังมากขึ้นนะครับการที่เราทำบุญกับคนยากไร้กับคนที่เขาลำบากชีวิตตัวคุณก็จะไม่วันอดไม่วันหมดในเรื่องของการเงินรวมไปถึงการใส่บาตรกับพระบวชใหม่พระที่เพิ่งจะออกจากโบสถ์นะพระอุโบสถเลยนะเพิ่งบวชมาเสร็จเลยเรียบร้อยเลยเนี่ยศีลก็จะครบนะ227ข้อก็จะเป็นการหนุนนำให้พลังงานในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของความปังการเงินก็จะดีได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ